พอโควิดเข้ามารัฐบาลสั่งปิดตลาด
งานกลางคืนนี้โดนปิดตัวหมดเลย
ภาพที่มันดูเป็นเจ๊เจ้าของตลาดมันโดนทวงหนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
มีแต่หนี้บัตรเครดิตยี่สิบใบ
ตกงานค่ะ แถมตกงานตอนท้องแก่แปดเดือน
ตั้งแต่โควิดวันแรกจนถึงโควิดวันนี้บอกเลยค่ะอีมีรายได้หกหลักเป็นต้นมา
ปลดหนี้ไปทั้งหมดกับบัตรเครดิตนะคะยี่สิบใบสองล้านบาทค่ะ
สี่เดือนแรกในระบบ Fulfillment ของฝนนะได้เงินแสนแล้วค่ะทุกคน
สองปีครึ่งค่ะได้เบนซ์ เอส แอล เค ฟรีๆเลยหนึ่งคันค่ะเป็นรถเบนซ์คันแรกในชีวิต
วันนี้สามารถพลิกชีวิตเด็กเสิร์ฟธรรมดาคนคนหนึ่งได้และที่สำคัญยังสามารถทำให้เบียร์มีเงินเก็บเจ็ดหลัก
สามารถที่จะซื้อบ้านรวมตกแต่งมูลค่ากว่ายี่สิบห้าล้านบาท
ถ้าเทียบกับงานเดิมของเราเราจะต้องใช้เวลาประมาณสักสามสิบปี
ปุยฝ้ายสามารถสร้างรายได้นะคะ ห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาทนะคะต่อหนึ่งเดือน
ถ้าวันนี้นัตตี้นั่งขายหอยคกอยู่ตรงนั้นน่ะไม่รู้กี่ปีอ่ะถึงจะได้รถเบนซ์
จากแม่ทีมรถทัวร์ตอนนี้กลายเป็นแม่ทีมรถเบนซ์แล้วนะคะ